สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเราอยู่กันกับ Genshin Impact นะครับและ Preview แนะนำเวอร์ชั่น 3.7 นะครับแต่ว่า เนื้อหาข้างในเป็นการสปอยเวอร์ชัน 4.0 อย่างเห็นได้ชัดนะ อย่างแรกเลยที่ไปที่ฮือฮานะครับใน community ตอนนี้ก็คือตัวของยางเฟยนะครับโอ้ไม่ใช่ชาลอตนะทุกคนนะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่มัน skin ใหม่ยางเฟยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่คือตัวละครใหม่จากเมืองฟอนเทนนะทุกคนนะที่มีชื่อว่าชาลอตนะครับเป็นตัวนักข่าวนะเป็นนักข่าวนะครับเรียกได้ว่าโมเดลนี่ก็คือดึงมาจาก Honkai Impact นะครับแบบแค่มาถอดชุดอะเปลี่ยนชุดใหม่แล้วก็ เข้าซีนต่อได้เลยอะไรประมาณนี้เลยนะครับโดยที่สิ่งที่หลายคนเขาจับจ้องก็คือตัวของ vision ของน้องชาลอตนะทุกคนนะเพราะมันมีสีคล้ายๆกับว่าจะเป็นตัวน้ำแข็งนะครับหลายคนก็เลยแบบโอ้โห โห่ร้องด้วยความดีใจว่า mage น้ำแข็ง mage น้ำแข็ง mage น้ำแข็งนะครับอันนี้เราก็ต้องรอดูกันนะทุกคนนะว่าเวอร์ชัน 4.0 มาเนี่ยตัวละครที่จะได้เล่นเป็นตัวแรกเนี่ยเขาก็ลือกันว่าจะเป็นตัวชาลอตนะครับและถ้าหากว่าเป็น mage น้ำแข็งจริงนะมันจะเป็น mage น้ำแข็งตัวแรกนะครับของเกมเลยนะ แต่ว่าชาลอตจาก Honkai Impact เขาใช้ธนูนะครับเขาใช้ธนูชื่อก็ไม่ยอมเปลี่ยนด้วยนะแบบใช้ชื่อเดิมด้วยเนื้อหาภายในนะครับก็จะมี quest ของโยอิมิยะนะที่เดินทางไปยังซูเมรุนะครับแล้วก็ทำหน้าตาดีใจแต่ว่าสุดท้ายก็กระโดดฆ่าตัวตายไปพร้อมกับนักเดินทางนะแล้วก็มีกิจกรรมนะครับต่างๆนะครับแล้วก็การแข่งการ์ดนะซึ่งดูแล้วเหมือนว่าจะเป็นการแบบเล่นการ์ดแบบมี deck พิเศษมาให้เรานะเหมือนแบบเขาจัด deck มาให้แล้วให้เราเล่นเอาชนะให้ได้อะไรแบบน่าจะประมาณแบบนั้นนะครับคิดว่านะแต่เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับที่เหลือก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่เราเคยเล่นมาแล้วเนาะแล้วก็มีแจกธนูนะครับที่มีชื่อว่า Ibis Piercer นะครับธนูตัวนี้เนี่ยก็จะมี option เป็นเพิ่มพลังโจมตีนะแล้วก็มีออฟรองนะครับเป็นเพิ่มความชำนาญธาตุอีก160ด้วยนะครับธนูแจกขัด5ฟรีอยู่แล้วเนาะเหมาะสำหรับตัวชาร์จยิงนะครับชาร์จยิงแล้วถึงจะได้รับ buff stat รองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมาะกับการอยู่นะครับทีนาลีนะอะไรแบบนี้นะครับตัวที่แบบเน้นการชาร์จยิงนะแล้วต้องเป็นตัวชาร์จยิงแบบ2ฮิตด้วยนะครับหรือว่าอย่างฟารุซันอย่างเงี้ย ถ้าใครเล่นแบบฟารุซัน DPS นะครับซาร่า DPS ไหมมีคนเล่นไหมนะแต่ว่าจริงๆก็คือทีนารีและก็ตัวของการอยู่แหละนะจะใส่แล้วเหมาะมากนะครับและที่ฮือฮาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตอนจบไลฟ์นะครับมีการปล่อยภาพภูมิประเทศใต้น้ำออกมานะทุกคนนะซึ่งเป็นการเปิดเผยว่าข่าวลือว่าจะมีระบบดำน้ำนะในเวอร์ชัน 4.0 นะครับนั้นเป็นเรื่องจริงแน่นอนนะเพราะว่าเมืองฟอนเทนนะครับเป็นเมืองใต้บาดาลนะเป็นเมืองใต้น้ำเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมี การดำน้ำแน่นอนครับและเมืองใต้น้ำก็จะต้องมีมนุษย์เงือกนะดังนั้นเนี่ยการสำรวจพื้นที่ในเมืองฟอนเทนนะครับความยากลำบากก็จะอยู่ที่เราจะต้องคอยดำน้ำเป็นพักๆนี่แหละนะและเวลาเราว่ายน้ำนะครับปัญหาของเรานะที่เจอก็คือมันจะจมน้ำนะครับมันจะจมน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยในการดำน้ำก็คงจะเหมือนกันนะครับมันจะต้องมีการใช้ stamina นะแล้วจะต้องมีการใช้ออกซิเจนด้วยนะครับดังนั้นที่เราเห็นนะใน PV นะครับที่เป็นตัวปลาสีทองเนี่ยจากเกมนี้เราเคยเล่นมาหลายครั้งแล้วเราจะอนุมานได้ว่ามันจะต้องเป็นตัวจุดนะที่เอาไว้ใช้เติม stamina แน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยตัวละครทั่วไปในการใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องที่ลำบากแน่นะการฟาร์มในเมืองน้ำเนี่ยมันจะต้อง lag ยิ่งกว่าเมืองทะเลทรายนะครับเป็น2เท่านะและที่สำคัญนะครับข่าวลือนะที่ทำให้ทุกคนเก็บโรนะครับรอเทพน้ำนะกันมายาวนานนะครับหลาย patch จนถึงตอนนี้นะเพราะว่าเขาลือกันว่าตัวเทพน้ำนะครับจะเป็นตัวละครที่สามารถหายใจในน้ำได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเทพน้ำจะไม่มีวันจมน้ำตายนะครับและมันจะช่วยให้เราสามารถสำรวจเมืองฟอนเทนได้อย่างง่ายดายนะนั่นก็คือสาเหตุที่เขาบอกว่าให้ save roll ไว้ save roll ไว้เพื่อจะเปิดเทพน้ำนะครับอันนี้เราก็ฟังหูไว้หูนะทุกคนนะฟังหูไว้หูนะเทพน้ำอาจจะจมน้ำตายก็ได้นะครับของอย่างนี้มันไม่แน่นะของอย่างนี้มันไม่แน่แต่ที่แน่ๆเนี่ยกว่าเทพน้ำจะมาเนี่ยต้องมีคนสำลักน้ำไปหลายอึกแน่นอนนะครับเพราะอย่างน้อย patch 4.0 เนี่ยปกติแล้วตัวเทพจะยังไม่มาแน่นอนนะเพราะฉะนั้นนะครับมือถือใครแรมน้อยนะเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวอุ่นเครื่องไว้เลยนะครับสำหรับการดำน้ำนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ